สวัสดีครับสำหรับญาติที่ลองมาตามลำดับจริงๆนะครับผมก็จะ ขอความกรุณาให้ลองต่อครับสิ่งนี้นะครับเป็นความคืบหน้าของผมจากการที่สอนเด็กป หนึ่ง คนหนึ่งครับให้อ่านหนังสือออกจากการที่คือเด็กเนี่ยจะกลัวจะกลัวเวลาผู้ใหญ่มาสอนหนังสือเพราะว่า ผู้ใหญ่ไม่ได้ดังใจก็จะตบจะตีเขาบ้างเขาก็จะกลัวนะครับแต่สิ่งที่ผมใช้ก็คือให้เขาค่อยๆอ่านเองมันเป็นบทที่ยี่สิบสองสระแอะครับแล้วก็บทที่ยี่สิบสามสระอ พี่ๆน้องครับการที่ให้เขาค่อยๆอ่านเองเนี่ยเขาดีใจเขาบอกว่า น้องสมมติว่าเขาชื่อน้อง หนึ่งพัน นะครับเขาบอกว่า หนึ่งพัน อ่านเองได้แล้ว คือเขาดีใจอ่ะวันเดียวครับใช้เวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีอ่ะเขาไม่ได้อ่านเก่งนะครับแต่เขาเริ่มทยอยอ่านได้นะครับอยากให้พวกเรานะครับ ไปตื่นเต้นดีใจกับตนเองนะครับอยากให้นึกถึงการที่เราใจเย็นๆครับเติมเต็มการทำได้ดีจากรากฐานครับจากพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนึกภาพที่เราออกแบบหนึ่ง สอง สามมาทำครับทุกวันนี้นะครับผมก็นึกฝันง่ายๆนะครับจากการที่พวกเราใจเย็นๆไปลองทำอะไรบางอย่างนะครับอยากให้พวกเราลองใจเย็นๆครับ นึกถึงตัวอย่างครับที่ คนเราเนี่ยค่อยๆมารวมตัวกันนะครับทยอยลองแล้วทยอยมารวมตัวกันนึกภาพที่ภูมิปัญญาทั้งด้านการเกษตรการช่างนะครับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการพลังงาน กฎธรรมชาติต่างๆปัญญาประดิษฐ์นะครับรวมถึงภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยคนเราเนี่ยฉลาดนำมาร่วมมือกันครับ นำมาร่วมให้มันประสานกันเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นถามว่าเราต้องรอนานไหมไม่จำต้องรอเลยครับแค่ญาติๆเนี่ย บอกต่อวิดีโอนี้ไปอ่ะหรือวิดีโอที่ยี่สิบแปดวิดีโอที่สี่สิบหกไปโดยไม่คิดมากโอ้โหมันเป็นไปได้ครับผมฝันครับผมฝันมันไม่ใช่แค่ทีมการเกษตรครบวงจรตามที่บอกไปนะครับนึกภาพที่ ทีมที่ฉลาดพึ่งพาตนเอง แล้วไปสร้างอะไรบางอย่างด้วยตนเองได้จริงๆ ถามว่าเด็กทุกคนเกิดมาเก่งหมดแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราไปบังคับการที่เราไปกำลาบไปตีกรอบมากเกินไปผมไม่ได้ห้ามการตีกรอบนะครับแต่ต้องมีพื้นที่อิสระที่จะให้งอกงามการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยออกมาบ้างนะครับก็ผมไม่ได้มีปัญหาครับแต่ผมไปดูข่าวตัวหนึ่งเขาบอกว่าไต้หวันเนี่ย ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ผมไม่รู้หรอกว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยคืออะไรแต่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ในเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเป็นตัว resistor ทรานซิสเตอร์หรือแผงวงจรต่างๆนะครับ ก็ ผลิตได้ขายได้ปีละสี่ล้านล้านบาท มีบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึงการที่พวกเราชาวไทยเนี่ยฉลาดมาร่วมมาร่วมกันครับ แล้วเริ่มพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ประเทศไทยจะเป็นผู้นำของโลกในหลายๆด้านนะครับ เป็นผู้นำเสร็จแล้วนะครับ เราจะไม่หิวโหย เราจะไม่เบียดเบียนชาวโลก แต่เราจะมีใจช่วยเหลือชาวโลก มันจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับโลกใบนี้นะครับ ผมเองนะครับ ผมยอมรับว่าผมเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน แต่การช่างคิดช่างฝันทั้งหมดนะครับ เกิดจากการที่ผมรู้สึกว่า ผมเป็นหนี้บุญคุณแผ่นดินนี้ เป็นหนี้บุญคุณใครหลายๆคนนะครับ อยากจะชวนพวกเราครับ มันอยู่ที่ความรู้สึกของพวกเราเองว่า เราจะมองว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่อกอบโกย เพื่อแสวงหาอะไรบางอย่างมาสนองตนเอง ผมเองก็เป็นนะครับ แต่ถ้าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆ เพื่อคนอื่น เพื่อตัวเราเอง เพื่อโลกใบนี้เนี่ย เราจะทำไหมนะครับ มันคือการที่พวกเราไปลองคิดไปลองทำให้ดียิ่งขึ้น นึกภาพที่พวกเราไปรวมพลังกัน ร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำให้สิ่งต่างดีขึ้นมา ผมพูดไม่เก่งครับ แต่คนที่เก่งก็คือพวกเราที่ไปฟังซ้ำ แล้วไปนึกอะไรบางอย่างแล้วจด แล้วไปลองทำอะไรบางอย่างด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งที่ผมของ่ายๆก็คืออะไร ช่วยโปรดบอกต่อให้ญาติชาวไทยได้มาลองเช่นเดียวกัน